สวัสดีเย็นวันพุธค่ะทุกคน วันนี้เรือก็ออกจากท่าของประเทศมาลตามอตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ บาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สองวันกับสองคืนนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะล่องเรือในกลางทะเลอยู่อย่างนี้ประมาณสองวันกับสองคืนนะคะ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ อากาศดีมากเลยทุกคนคลื่นทะเลก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่เรือนี้ไม่รู้สึกว่าโคลงเคงนะคะ รู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในโรงแรมนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณสองคืนสองวันนะคะ เดินทางไปที่ประเทศสเปน เมืองบาร์เซโลนานะคะ ช่วงสองวันสองคืนนี้เราก็จะอยู่บนเรือ hang out กันนะคะ สนุกสนานนะคะ ก็จะถ่ายกิจกรรมต่างๆ มาฝากเพื่อนๆค่ะกำลังออกเดินทางกันค่ะ